ส่วนเรื่องของสถานการณ์น้ำท่าก็ยังต้องแจ้งเตือนเฝ้าระวังกันนะคะ อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยมีประกาศเตือนออกมาจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือว่ากอนช.บอกให้ 16 จังหวัดเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 สิงหาคม ก็หมายความว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ ทางจังหวัดบึงกาฬเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ตอนนี้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์แล้วนะคะ ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำโขงยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่องวันนี้เนี่ยเป็นอีกวันที่ระดับน้ำขึ้นสูงสุด แล้วก็เอ่อล้นเข้าไปท่วมพื้นที่การเกษตรของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ไปดูระดับน้ำที่จุดวัดบ้านพันลำตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬค่ะ ในจุดนี้เนี่ยนะคะวัดได้ 11 เมตร 75 เซนติเมตร ยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่นิดนึงนะคะ 2 เมตร 25 เซนติเมตร เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ 15 เซนติเมตร วันนี้เนี่ยถือว่าขึ้นมาสูงสุดในรอบ 3 ปีค่ะแล้วระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นก็ไหลเข้าไปท่วมตั้งแต่บริเวณหน้าโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตไปจนถึงบ้านบึงกาฬใต้รวมพื้นที่การเกษตรกว่า 500 ไร่ เช่นเดียวกับจุดที่จะสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ริมแม่น้ำโขงหน้าเทศบาลเมืองบึงกาฬค่ะ ระดับน้ำเนี่ยล้นตลิ่ง เนี่ยค่ะล้นตลิ่งแนวกั้นดินทรายที่กำลังก่อสร้างแล้วก็ไหลเข้ามาท่วมแคมป์คนงานนะคะปรากฏว่าต้องรีบขนย้ายเครื่องมือเครื่องจักรขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายขณะที่การก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งตั้งแต่หน้าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจังหวัดจนถึงหน้าโรงเรียนบึงกาฬใต้ระยะทางกว่า 3 กิโลเมตรต้องหยุดชะงักเพราะว่าน้ำเนี่ยขึ้นมาสูงค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะนายนฤชาโกษาศิวิไลลงพื้นที่ตรวจติดตามระดับน้ำบริเวณจุดแลนด์มาร์คริมโขงและจุดที่สร้างประตูระบายน้ำห้วยกำแพงกำชับทุกอำเภอเตรียมพร้อมคอยแจ้งเตือนชาวบ้านให้ทันต่อเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆค่ะ
ขณะที่ระดับน้ำแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายวันนี้ค่อยยังชั่วขึ้นคุณผู้ชมลองดูนะเราจะเห็นว่าน้ำมันค่อนข้างนิ่งจาก 2-3 วันก่อนเนี่ยมันไหลเชี่ยวมากนะแล้วระดับน้ำมันก็ค่อยๆลดลงจริงๆวันนี้ล่าสุดที่เขาวัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายเนี่ยระดับน้ำอยู่ที่ไม่ถึง11เมตรแล้วฮะ 10.91 เมตรลดลงจากเมื่อวานนี้ไป44เซนก็ลดลงไปเกือบครึ่งเมตรนะตอนนี้ระดับน้ำต่ำกว่าตลิ่งอยู่ที่1เมตร29เซนและแนวโน้มเนี่ยมันก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆด้วยแล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าจะเห็นว่ากระแสมันค่อนข้างที่จะนิ่งนะไม่เชี่ยวกรากเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมาไม่มีเศษขอนไม้เศษไม้ลอยโดนกระแสน้ำพัดมาติดเหมือนหลายวันก่อนแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์คลี่คลายขึ้นนะครับบรรดาเจ้าของโป๊ะแพเขาพากันปรับโป๊ะแพแล้วก็ทางขึ้นให้มันเหมาะสมกับระดับน้ำที่จากที่ต้องปรับขึ้นสูงไว้ตอนนี้ก็ลดลงเช่นเดียวกับเรือให้บริการในแม่น้ำโขงตอนนี้ standby กลับมาพร้อมให้บริการแล้วชาวบ้านที่เขามีอาชีพจับปลาจากที่ก่อนหน้านี้น้ำเชี่ยวมากออกทำมาหากินไม่ได้วันนี้ได้ออกหาปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่งดออกเรือไปหลายวัน ทีนี้ทางจังหวัดเขาก็มีการประชุมคณะกรรมการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัย เพื่อติดตามสถานการณ์แนวโน้ม แล้วก็เตรียมแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ในส่วนของเทศบาลเมืองหนองคายเขาติดตั้งเครื่องสูบน้ำที่ปากประตูระบายน้ำรวมถึงที่พื้นที่ชั้นในตรงตัวเมืองพื้นที่เศรษฐกิจด้วยนะฮะคือถ้าสมมติมันมีเหตุน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยจะได้สูบน้ำออกจากเขตเทศบาลได้ทันที ถ้าหากว่ามีฝนตกเกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะขณะที่ยังมีการปิดประตูระบายน้ำที่ระบายลงแม่น้ำโขงทั้ง 7 ประตูอยู่นะถึงแม้ว่าระดับน้ำมันจะลดลงแต่ว่าประตูระบายน้ำเนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับ